สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ เป็นการ work from home ครั้งแรกนะครับ กล้องจะหมุนไปแล้วเนี่ย หลังจากที่ เขาแนะนำให้กักตัวนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นวันแรก ที่ได้เริ่มคิวงานสตรีมจริงจังนะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูหน่อย ดูไม่ได้เออ อันนี้จะเป็นวิดีโอบันทึกโควิดนะครับ ที่ผมจะใช้ไว้ในลงช่องของตัวเอง มันอาจจะไม่มีอะไรเลยเว้ย เพราะว่า ปกติก็ทำงานอยู่บ้านอยู่แล้ว นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครมาสตูไหม จริงๆแล้วเนี่ยคิวที่ ปกติทีมงานที่จะมาสตูจะมี พี่นัทนะครับวีที่นอนอยู่ข้างบน แล้วก็โต๊ะผมเอง วันนี้ผมนั่งประจำอยู่ โต๊ะอยู่ ยังไม่ได้เปิดเครื่อง แล้วก็ มันเปลี่ยนกล้องได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนกล้องได้ป่าวะ เปลี่ยนไม่ได้ เฮ้ย วันนี้ ว่าจะทำ live stream ช่วงเย็นนะครับ แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยจะว่าง เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย หลายงานมันโดน cancel ไป นะครับ ก็กักตัวอยู่บ้าน อันนี้ก็เข้าสู่ ช่วงที่ เท่าไหร่วะ ผมจริงๆผมเริ่มกักตัวมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ช่วงต้นเดือนเพราะว่า หลายๆที่มันก็ กักตัวแล้วดูดิ เหนียงเริ่มออก หนูเริ่มมีเหนียงแล้วเนี่ย หนูเริ่มมีเหนียง เหนียง ขนาดกินน้อยลงแล้วออกกำลังกายได้ เหนียงยังมาอยู่ มาขึ้นกว่าเดิมอีก ไปขี้ดิ
กินผัดกะเพราไหมลูก
กิน yes ข้าวเช้าวันนี้มีผัดกะเพรา เดี๋ยวไปประชุมงานต่อ จำสแกร์ไหม หัวใจวายมั้ง ไซเลนฮิลภาคไหนว่าบู ป๊อดตักกะไหนของเขาวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น พี่กลัวว่าเวลา stream มันมัน late กันไง นะครับ อันนี้เป็นเวลา ห้าโมงสิบหกนาที กับ สตรี มาม่า
เอ้ย
ไม่มีอะไรเราถ่ายไว้เฉยๆ
ว่าขนาดว่าถ่ายมันยังแดกข้าวอะ
ขอ ขอมือหน่อย
ฮะ
ขอมือหน่อย โอเค
ห่วย
นะ กลับไปก็ได้ ตอนเนี้ยในสตูเหลือผมกับวี่สองคนนะเพราะว่าพี่นัดไปรับน้อง จริงๆแล้วแผนวันเนี้ยคือเราจะทำ live stream เสร็จ นะครับพอทำ live stream เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ จะ ทำ Resident ต่อนะครับ จริงๆคือจะทำ Resident คืนนี้เลย Resident Evil เจ็ด นะครับ ผมเป็นคนกลัวผี ก็เลยจะทำ Resident ให้ดูกัน เดี๋ยวก็จะถ่ายเพิ่มไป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 เรื่อยๆ โอเคครับ เจอกันตอน live stream จ้า โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มยี่สิบนาที เนาะ
ไอตัวนี้ยังดูดีกว่าไอตัวนั้นเลยไอตัวนี้หน้ามันยังเข้ากับตัวมันอยู่
เอ้ย ฮัลโหล
อะไรจับไดโนเสาร์อยู่
เออ คนหนึ่ง stream อีกสองคนเล่นเกม ดีจริงๆเลย คนหนึ่งทำงานอีกสองคนเล่นเกม เอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มสิบเก้าอาตีกลมๆไปทุ่มยี่สิบก็ได้ นี่ ตรงนี้คอมเมนต์นะครับ ผมกำลังอย่างว่าแหละ ผมทำ live stream อยู่ นี่เห็นไหม คนดูคนดูโบกมือหน่อย นี่ ผมใช้โทรศัพท์มือถือเป็นกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีคอมเมนต์นะครับ เอาไว้ไป อ่านคอมเมนต์ตัวเองใน ในคลิปพี่แล้วกันนะครับ นี่ นะครับไปไล่ชื่อดูเอานะครับผม คิววันนี้นะครับจะมีเป็น live stream กับเป็น อ่าเป็น live stream อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีประชุมกันเล็กหน่อยนะครับเดี๋ยว จะ ได้เล่น Resident ต่อนะครับน้องมันมารอละเดี๋ยวผมไปทำงานก่อน
ไม่ใช่เดลต้า